ครัวเชฟบุ๊ควันนี้นะครับ จะมาชวนทำขนมปังปิ้งแบบร้านซิตเลอร์กันครับ ต้องบอกว่าทำง่ายมากเลยนะครับ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย เราจะต้องใช้ขนมปังนะครับ ให้เลือกเป็นขนมปังแบบหนานุ่มนะครับ จะอร่อย แล้วก็เนยครับ ใครชอบเค็มเนยเค็มก็ได้ ใครชอบจืดเนยจืดก็ได้ครับ เพราะว่าตัวพาร์เมซานชีสผงตัวนี้ครับ จะมีรสชาติความเค็มในตัวอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราจะพักเนยไว้ที่อุณหภูมิห้อง ให้เนยนั้นละลายแต่ไม่ต้องเป็นน้ำนะครับ แค่นุ่มๆนะครับ เพื่อที่เราจะเอาเนยนั้นมาผสมกับชีสให้ง่ายขึ้นครับ ใช้เนยประมาณ 1 ช้อนกับชีสประมาณ 1 ช้อนนะครับ กะเอาก็ได้ หรือใครชอบชีสเยอะๆเพิ่มได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันครับ ค่อยๆบี้แบบนี้นะครับเนี่ยพอเนยละลายแล้วก็จะคนได้ง่ายนิดนึงนะครับผม พอคนจนเข้ากันดีเป็นเนยเหลวๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทาที่ขนมปังกัน แต่ถ้าใครปล่อยเนยให้เป็นน้ำเนี่ย เวลาทาที่ขนมปังเนี่ยมันจะซึมไปนะครับ มันจะไม่เกาะที่ผิวหน้าสำหรับเมนูนี้เราอยากให้มีชีสกับเนยเกาะอยู่ที่ผิวหน้าเพื่อให้มีความกรอบความเกรียมแบบที่เราไปรับประทานที่ร้านเนาะ อันนี้ผมก็จะปาดให้ทั่วเลยครับแบบนี้เลย ปาดให้ทั่วแน่นๆแบบนี้ไปเลยครับผมใครชอบเยอะจะเพิ่มชีสไปอีก หรือจะเพิ่มครีมเนยไปอีกก็ไม่มีปัญหา หรือใครชอบแบบสะใจมากจะทา2ด้านเลยก็ได้ แต่วันนี้ผมขอแค่ด้านเดียวพอนะครับ เพราะว่ากินชีสกับเนยเยอะไม่ได้อะตั้งกระทะวันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาด
Okay.
26 เซนติเมตรทรงตื้น รับรองว่าไม่ติดกระทะแน่นอนครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ รอให้กระทะร้อนก่อน หลังจากนั้นก็เอาขนมปังที่ทาเนยกับชีสเรียบร้อยแล้ววางลงไปเลยครับ กะเวลานะครับประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะครับ อยู่ที่ความแรงของไฟเนาะ และเดี๋ยวเราก็จะมากลับด้านกันสักนิดนึง จะเห็นว่ามีเนยละลายออกมาไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรากลับด้านเสร็จปุ๊บ เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยให้ดูดเนยไปให้หมดเลยนี่ เห็นนะครับว่ากระทะไม่ติดเลยนะ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวกลับด้านให้ดูเลยนะครับผมแบบนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิ้งอีกด้านหนึ่งอีกสักหน่อยนะครับ อีกสัก 30 วิก็ได้ครับ จะได้มีความกรอบมากขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ขนมปังปิ้งแบบร้านซิตเลอร์ครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับ หรือจะไปทำขายก็ไม่ว่ากันครับ ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องครัวเชฟบุ๊คด้วยนะครับ กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่า ทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติด ใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหา และก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิด ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอน ใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม